สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้เรามาเรียนเรื่องมาตราตัวสะกดกันนะคะ มาตราตัวสะกด มาตราตัวสะกด หมายถึงพยัญชนะที่อยู่ท้ายคำหรือท้ายพยางค์โดยจะมีเสียงผสมกับสระ มีเสียงทั้งหมดแปดมาตราคือ หนึ่ง มาตราไม่กก สอง มาตราไม่กง สาม มาตราไม่กด สี่ มาตราไม่กล ห้า มาตราไม่กบ หก มาตราไม่กลม เจ็ด มาตราไม่เกย แปด มาตราไม่เคอ มาตราตัวสะกดมีทั้งตรงตามมาตราและไม่ตรงตามมาตรานะคะ มาตราตัวสะกดตรงตามมาตรา มาตราไม่กกเป็นคำที่มีพยัญชนะกเป็นตัวสะกด เช่น เชือก นก ปาก เด็ก มาตราตัวสะกดตรงตามมาตรา มาตราไม่กง เป็นคำที่มีพยัญชนะงองูเป็นตัวสะกด เช่น คำว่าช้าง เตียง ทอง โอ่ง มาตราตัวสะกดตรงตามมาตรา มาตราไม่กด เป็นคำที่มีพยัญชนะดอเด็กเป็นตัวสะกด เช่น คำว่าขวด ตัด เป็ด วัด มาตราตัวสะกดตรงตามมาตรา มาตราไม่กล เป็นคำที่มีพยัญชนะนอหนูเป็นตัวสะกด เช่น แขน บ้าน ฟืน ร้อน มาตราตัวสะกดตรงตามมาตรา มาตราไม่กบ เป็นคำที่มีพยัญชนะบอใบไม้เป็นตัวสะกด เช่น คำว่ากบ จอบ ตับ มาตราตัวสะกดตรงตามมาตรา มาตราไม่กลม เป็นคำที่มีพยัญชนะมอม้าเป็นตัวสะกด เช่น คำว่าต้ม นม ผม ซ่อม มาตราตัวสะกดตรงตามมาตรา มาตราไม่เกย เป็นคำที่มีพยัญชนะยอยักษ์เป็นตัวสะกด เช่น คำว่า ยาย ถ้วย ปุ๋ย หอย มาตราตัวสะกดตรงตามมาตรา มาตราไม่เกอ เป็นคำที่มีพยัญชนะวอแหวนเป็นตัวสะกด เช่น คำว่า ข้าว แมว แก้ว มาตราตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรา มาตราตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตราคือ พยางค์หรือคำที่ลงท้ายด้วยพยัญชนะตัวอื่น ซึ่งเป็นพยัญชนะที่อ่านออกเสียงเหมือนตัวสะกดและตรงตามมาตรา มาตราตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรา มาตราตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรามีสี่มาตราคือ มาตราตัวสะกดแม่กก ตัวสะกด ตรงตามมาตรากอไก่ ตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรา ขอไข่ คอควาย คอระฆัง มาตรา แม่กด ตัวสะกดตรงตามมาตราดอเด็ก ตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรา จอจาน ชอช้าง ซอโซ่ ดอชฎา ตอปะตัก ถอฐาน ทนางมณโฑ ทอผู้เฒ่า ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง สอศาลา สบฤษี สอเสือ มาตราตัวสะกด แม่กล ตัวสะกดตรงตามมาตรา นอหนู ตัวสะกดไม่ตรงมาตรา ยอผู้หญิง นอเนน รอเรือ รอลิง รอจุฬา มาตราแม่กบ ตัวสะกด มาตราตัวสะกดแม่กบ ตัวสะกดตรงตามมาตรา บอใบไม้ ตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรา ปอปลา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา นักเรียนเรามาตอบคำถามกันเถอะ นะ ข้อที่หนึ่ง คำถามที่อยู่คำที่อยู่ในมาตราแม่กบ ได้แก่ข้อใดคะ กอไก่ กอไก่ ขอไข่ คอควาย คอระฆัง ขอไข่ กอไก่ ขอไข่ ดอเด็ก นอหนู คอควาย กอไก่ บอใบไม้ คอควาย นอหนู ตอบกันหรือยังคะ เฉลยคำตอบคือข้อกอไก่นะคะเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ต่อไปข้อที่สองตัวเลขในข้อใดเมื่อเขียนเป็นคำอ่านแล้วมีมาตราตัวสะกดแม่กบ กอไก่หก ขอไข่สองคอควายเจ็ด ตอบกันหรือยังคะ เฉลยคำตอบที่ถูกคือกอไก่หกนะคะ ต่อไปคำถามข้อที่สามคำในข้อใด ที่สะกดด้วยมาตราไม่กบ กอไก่มด ขอไข่ยีราฟคอควายสุนัข ตอบกันหรือยังคะ คำตอบที่ถูกคือ ข้อ ขอไข่ ยีราฟ นะคะ ต่อไปคำถามข้อที่สี่ คำว่าแมวตัวสะกด ด้วย มาตราสะกดมาตราใด กมาตราไม่เกอ ขอมาตราไม่กล คอมาตราไม่กด เฉลยคำตอบ กอไก่คำว่าแมว ตัวสะกด มาตราแม่คือนะคะ ต่อไปคำถามข้อที่ห้า คำสะกดด้วยลอลิงจัดอยู่ในมาตราสะกดแม่ใด ก กบ ขอกลม คกล เฉลยคำตอบคือข้อคอควายแม่กุล นักเรียนคะจากการตอบคำถามทั้งหมดห้าข้อนักเรียนตอบได้ถูกต้องคนละกี่ข้อคะ ตอบถูกต้องกันทุกข้อกันเลยใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ ในชั่วโมงต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ